ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็แบบว่า
Oh.
คือ เออดีแลนเขาเจอของอยากได้เรามาดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะดีแลนแล้วก็เตยพาทุกคนนะคะ มาตะลุย SK นะคะจังหวัด Saskatchewan นะคะ เมือง Saskatoon วันนี้เราสองคนพาทุกคนนะคะ มาเดินชมตลาด Etsy เป็นตลาดที่รวบรวมนะคะ ศิลปิน ร้านค้าที่ผลิตสินค้า handmade นะคะ ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นนะคะ ได้นำสินค้าเหล่านี้มาขายที่งานนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะเราเดินมาจากถนนฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็เราเดินมาจนถึง University of Saskatchewan นะคะเราข้ามถนนมา So many people.
Yeah.
ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็แบบว่า
Oh.
คือ เออดีแลนเขาเจอของอยากได้เรามาดูกัน
I was thinking maybe they would have the papaya salad.
อ๋อครกครกครก
They don't have a deep one though.
ดีแลนมาตามหาครกไทยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แบบว่าคือมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีร้านค้าประมาณ 50 ร้านนะคะ คนเยอะนิดนึงกลับมาปีแรก พี่กิ๊กแนะนำตัวให้น้องๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
What's that one?
ชื่อกิ๊กมาอยู่นี่ปีหนึ่ง
ค่ะ
มาหาข้าวกินกับเตยค่ะ
มา
Are you recording this time?
Yes พี่กิ๊กคนนี้
พูดไม่ถูก
ถ้าใครไม่รู้จักคนนี้นะคะ คือพี่กิ๊กนะคะ มาทำวิจัย
สวัสดีค่ะ
ปอเอกนะคะ ที่USask 1ปีค่ะมาตั้งแต่เดือนมกราคม
วันนี้ วันนี้มาช้อปปิ้ง
There you go.
ซื้ออะไรไป
ตอนนี้กิ๊กไม่สนใจงานเลยค่ะ กิ๊กอยากจะไปหาข้าวกินอย่างเดียวค่ะ So far Geek doesn't care about the event, she just wants to eat.
Yeah.
อารมณ์เหมือนเสื้อเชียงใหม่เบาๆค่ะ
เสร็จแล้วไปหาของกินกัน
ไม่ได้อะไรมาเลยค่ะ ตอนนี้เราไปหาของกินต่อละ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนถนน Broadway นะคะ อันนี้คือถนน Broadway
I think I will.
Cheers!
My face is already full.
อืม